นี่ตรงนี้อีก เป็นสิบดอกเลยอะค่ะ โอ้ย ดอกกำลังกินเลย เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนมาเลาะหาเห็ดอีกนะคะ ไม่รู้จะมีให้เราได้แกงมั่งหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินหาเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวจะเดินหาเห็ดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะมีให้เราได้แกงมั่งไหม เดินเลาะตามสวนแต่มองเห็น ขาวๆแวบๆ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดนะคะ โอ้ย เห็ดจริงๆด้วยค่ะ โอ้ย เห็ดขอนขาวค่ะเพื่อนๆ ทำยังไงล่ะทีนี้ <laughs> อุ้ย เห็ดขอนขาวทำไงล่ะ เราไม่มีถุงมาเลยอ่ะ นี่ค่ะ มีแต่หมวกมาใบหนึ่ง โอ้ย ต้องเก็บใส่หมวกไปกลับบ้านไปแล้วแหละ อืม กำลังแกงเลยค่ะ เห็ดขอนขาว มีดก็ไม่ได้เอามา โอ้ย กำลังแกงเลยพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอามา เก็บเห็ดใส่หมวกค่ะพี่น้อง ตะกร้าก็บ่มีถุงก็บ่มี บ่ได้หยังมาเลย โอ้ย นะ ตรงนี้กันมองเห็นเหมือนกัน เหมือนว่ามันจะมี อุ้ย เห็ดหล่น เห็ดหล่น อืม มีอีกขอนหนึ่ง โอ้ย เห็ดขอนขาว โอ้ย โอ้ยอันนั้นแก่ไปหน่อย นี่ค่ะ กำลังแกงเลยค่ะ <laughs> ใส่หมวกกลับบ้าน ไม่มีถุงมาค่ะ เพื่อนๆ เดินเลาะไปอีกเรื่อยๆนะคะ โอ้ย ตรงนี้ก็มี หน่อยนึง อันนี้ออกแต่ข้าวไดบุแก่เบิด อุ้ย อันนี้ กำลังเป็นปากปิงก็มีค่ะ เนี่ย น้อยๆนี่ แต่ว่าท่านเอาดอกเอาบ่ได้ดอกจังสิ เดี๋ยวสิไปเบิ่งต่อนี่ก่อน นี่ นี่ต่อหนึ่ง โอ้ เยอะเลย เห็ดขอนขาว โอ้ย กำลังแกงเลยค่ะ ดอกกำลังแกงเลย คิดว่าแต่จะบ่ได้เห็ดตะกร้าก็บ่เอามาค่ะ <laughs> โอ้ย เป็นตาหน่ายเจ้าของ มีดก็บ่ได้ ตะกร้าก็บ่ได้ อึ๊บ โอ้ยกำลังแกงเลยค่ะบ่แก่ค่ะ แต่ว่าดอกมันจะ แดดมันแห้งค่ะพี่น้อง เลยออกดอกสีเหลืองๆเนี่ย โอ้ย ต้องเอาไปตัดขาอยู่บ้านเหรอค่ะ <laughs> บ่มีอุปกรณ์มา เก็บไปก่อน ดอกเพิ่นออกแต่รอบก่อนก็มีค่ะ เก็บเห็ดใส่หมวก <laughs> โอ้ยได้หมวกแกงหมวกใหญ่นึงค่ะพี่น้อง หมานคัก มาย่ำกำคำ หาโมงเครื่องแล้วค่ะ ออกมาหน้ามาสวน นี่ตรงนี้อีก เป็นสิบดอกเลยอะค่ะ โอ้ย ดอกกำลังกินเลย งามคัก เห็ดขอนขาว เบิด ขี้ดิน เหี่ยใส่ อืมนี่ปลาหยา เต็มหมวกเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะมิเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะขอลาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ